สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็วันเสาร์นะครับตรงกับวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ล้อมวงเข้ามาครับสำหรับรายการวันนี้ก็จะมีเรื่องเด็ดๆเรื่องลึกๆเรื่องลับๆเรื่องที่ไปขุดคุยมา แต่เรื่องที่ ขุดคุยให้ฟังกันแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของสุขภาพ ผมชักชวนให้ท่านทำสุขภาพให้มันดีเขาเรียกว่า สร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคล ภูมิต้านทานหมู่เนี่ยต้องรอวันจันทร์ วันจันทร์เขาตีระฆังเป้งแน่นอนครับเอสตราเซเนกาชีโนแวคเขาจะเอาปูพรมทั้งประเทศแต่จะมาตามนัดแค่ไหนเพียงไรได้กี่โดส ก็จะใช้เวลาเท่าไหร่มันถึงจะได้ภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้น แต่ที่เราหวังไว้ก็คือว่าเดือนหน้า 1 กรกฎาคม จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวฝรั่งมังค่าเข้ามาไม่ต้องกักตัว เมืองไทยเป็นเมืองสวรรค์ครับผมคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มันน่าจะได้ผล เพราะพี่น้องประชาชนมากมายก่ายกองกำลังตกงาน ในภาคท่องเที่ยวในภาคอุตสาหกรรมมันตกงานกันหมด แต่ถ้าภาคท่องเที่ยวถ้าเราพอเกิดได้เนี่ย แน่นอนก็จะทำเงินเข้าประเทศให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจแต่ที่เป็นห่วงเวลานี้ก็คือภูมิต้านทานหมู่มันจะเกิดเร็วขนาดไหนและมันจะเกิดในหมู่จังหวัดท่องเที่ยวก่อนหรือไม่ ฉะนั้นเมื่อมันยังไม่เกิดภูมิต้านทานส่วนตัวคือภูมิต้านทานส่วนบุคคลสร้างได้ เพราะคนเราเนี่ยอายุ 25 เนี่ยภูมิต้านทานมันจะหมดไปไม่เหมือนเด็กๆอายุ 25 26 27 30 40 50 จะเห็นว่าคนสูงอายุจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เพราะภูมิต้านทานไม่มีแล้วมันป่วยง่ายไงล่ะครับ ฉะนั้นต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเขาเรียกว่า ครบ5หมู่ออกกำลังกายแต่ใครจะมานั่งชั่งตวงวัดล่ะครับให้มันครบ5หมู่ฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ สารอาหารที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคน มันมีสารอาหาร 1.3 กลูแคน 1.6 กลูแคนตัวเนี้ยมันกินเข้าไปแล้วรับประทานเข้าไปแล้วมันไปสร้างภูมิต้านทานให้เราร่างกาย นะจะป่วยยากเพราะอะไรเรามีภูมิต้านทานตากฝนจากมา สบายไม่ต้องกลัวเป็นไข้เป็นหวัด เพราะอะไรภูมิต้านทาน ของเรามันดีมันจะป่วยได้ยังไง แต่ในขณะเดียวกันมันไปสร้าง microphage หรือว่า microfat เป็นภาษาทางการแพทย์ ตัวนี้แหละครับ ภาษาไทยแปลว่าเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ เมื่อเรามันสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ในร่างกายเราถ้ามันเจอสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเช่นลาไวรัสปรสิต นะเชื้อต่างๆเนี่ย microphage ที่อยู่ในร่างกายเราเมื่อเรารับประทานเบต้ากลูแคนเข้าไป มันจะปลาดเข้าไปฆ่าไอ้เบต้ากลูแคน นะไม่ว่าจะเป็นเซลล์มะเร็งอะไรต่างๆเนี่ย นะ เป็นผลการสำรวจผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆทั่วโลก ไม่ใช่เพิ่งวิจัยมัน 20-30 ปีแล้วครับ20 กว่าปีเกือบร่วม30แล้วนะมั้ง ไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย ประเทศสหรัฐอเมริกาเคยใช้สู้กับสงครามเชื้อโรค จำได้ไหมครับโรคแอนแทรก ที่มันสู้กับไอ้ซัดดัมแห่งอิรักซัดดัมมันผลิตไวรัสใส่ไปในรูปแป้ง แล้วมันก็ใส่ซองส่งให้คนอเมริกันคนอเมริกันฉีกบอกเฮ้ยได้รับจดหมายมามือโดนแป้ง ตายครับไม่มียาอะไรรักษาเหมือนกับโควิดเวลานี้ ยังไม่มียาอะไรรักษาก็มีข่าวที่เยอรมันว่าคิดยาได้นู่นนี่นั่นเวลานี้ก็ยังไม่รู้มันจะแพร่หลายไปยังไงจะอะไรถ้ามันดีจริงจะมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่จะมีสตังค์ซื้อเขาไหมฉะนั้นปลอดภัยที่สุด เราสร้างภูมิต้านทานให้พ่อให้แม่ให้อาให้น้าในบ้านก่อน คุยยาวครับแต่รายการนี้ไม่มีเวลาจะมานั่งคุยวิชาการในท่านยาวแต่สิ่งที่จะบอกท่านเป็น หลักวิชาการเขาเรียกว่า เป็นการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างหมายเลขโทรศัพท์ท่านโทรศัพท์ก็ไปถามรายละเอียดได้เอาละ <coughs> ล้อมวงเข้ามารายการแบกาดินข่าวแบกาดินวิเคราะห์ข่าวให้ฟังกัน วันนี้ก็เป็นวันที่คนกำลังติดตามข่าวลุงพล ผมมีเรื่องแปลกใจ ว่าเฮ้ยลุงพลเป็นผู้ต้องหา ได้รับการประกันตัวออกจากคุก มีดอกไม้ไปเยี่ยมมีพวงมาลัยมีดอกไม้แสดงความยินดีกันเยอะแยะ ในทางกลับกันน้องชมพู่น่าสงสารอายุ3 ขวบ พวงหลีดสักพวงก็ไม่มีครับ ผมว่าโลกมันกลับกันหรือยังไง ผมไม่ได้หมายความว่าลุงพลผิดไม่ผิดมันอยู่ที่ขบวนการขั้นตอนขบวนการความยุติธรรม ดูความยุติธรรมความยุติธรรมขั้นแรกคือตำรวจ กว่าเขาจะจับได้เป็นปีเขาก็ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหลายทั้งปวง1 2 3 4หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเขาถึงมั่นใจแล้วไง มั่นใจว่างานนี้ไม่จับแพะ แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจเขาออกมายืนยันว่ามีการจัดฉากศพ พอมาวันนี้ทนายสิทธาซึ่งเป็นทนายของลุงพลเขาก็ต้องดิ้นรนเป็นธรรมดาเขาเป็นทนายความของผู้ต้องหา นะเป็นทนายความผู้ต้องหาเขาก็ต้องดิ้นรนช่วยลุงพลวิ่งไปไหนวิ่งไปแตะการเมือง ไปขอให้สสจิระสสศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการยุติธรรม ให้ช่วยลุงพลหน่อยช่วยลุงพลหน่อย นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมติดตามมาให้ฟังกัน ทีนี้ เบื้องหลัง3ข้อหาหนัก3ข้อหาหนักที่ลุงพลโดนเนี่ยนะครับ หลังจากมีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ พบหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยง กับคดีนี้ เกี่ยวกับคนร้ายที่พาน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ปรีชาอายุแค่3 ขวบ เรียกว่ามีการพาออกจากบ้านพักที่หมู่บ้านกกอก ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แล้วหนูน้อยที่ชื่อน้องชมพู่ก็เสียชีวิตบน ภูเขาหินเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน5 กิโลเมื่อปีที่แล้ววันที่11 พฤษภาคมปี 63ในที่สุดก็มีความคืบหน้าครับ คืบหน้า เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานี้คือวันที่1 มิถุนายน ความคืบหน้าเมื่อวันที่1 มิถุนายนศาลจังหวัดมุกดาหาร ก็อนุมัติหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา เป็นผู้ต้องหาคดี การเสียชีวิตของน้องชมพู่ หมายจับเลขที่ 53/2564 3 ข้อหาครับ3 ข้อหาเช่น พรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็ก อายุไม่เกิน9 ปี เพื่อให้เด็กนั้น พ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชม การออกหมายจับครั้งนี้หลักฐานบริเวณจุดพบศพ มีอะไรบ้าง มีกางเกงมีรองเท้ามีเส้นขน3 เส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุ บอกว่าหลักฐานเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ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 ละเอียดเป็น36 เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดและผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลครับ ฉะนั้นช่วงสายหลังจากศาลออกหมายจับวันที่2ผมย้อนรอยให้ฟัง นายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมด้วยป้าแตน นางสมพรหลาโพเดินทางมากับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือ ทนายสิทธาซึ่งเป็นทนายความมามอบตัว มาขอมอบตัวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยยื่นความจำนงขอมอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลุงพลกับป้าแตนมาก็ไปที่อาคารหนึ่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ก่อนที่จะทำเรื่องมอบตัว ก็ ตำรวจ เขาก็จับครับเขาไม่ยอมให้มอบตัว เพราะมีหมายจับแล้วไง พันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บังคับการปส.3 ก็แสดงหมายจับเลย วันนั้นที่เป็นข่าวท่านทั้งหลายคงจำได้ แล้วก็จับตัวที่ห้องโถงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ พอจับแล้วเป็นไงก็เอาไปบันทึกประจำวันไปลงบันทึกประจำวันที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน ลุงพลก็ปฏิเสธ3ข้อหา เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวขึ้นเครื่องบินฮะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปดำเนินคดีที่สภ.ที่สถานีตำรวจภูธรที่กกตูม ทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกสุวัฒน์ ก็เปิดแถลงข่าว ในชั่วโมงถัดไป บอกว่ายืนยันในพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมด ทั้งพฤติกรรมมนุษย์ประจักษ์พยานวัตถุพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์รวมถึงไสยศาสตร์ความเชื่อต่างๆเพียงพอที่จะขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็ฝากไปถึงแม่ของน้องชมพู่ว่า ได้ทำตามสัญญาแล้ว แล้วก็ปฏิเสธกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเร่งดำเนินคดีในช่วงนี้เพื่อกลบข่าวการเมืองที่ร้อนแรงคือมันไม่เกี่ยวกัน มันเป็นช่วงเดียวกันและผมมั่นใจว่าจับวันนั้นเนี่ย ท่านผบ.ตำรวจเนี่ยท่านอาจจะจับเพื่อเป็นของขวัญให้กับแม่น้องชมพู่ เป็นของขวัญให้แม่น้องชมพู่เพราะเป็นวันเกิดครบรอบวันเกิดคุณแม่น้องชมพู่ครับ ก็คงเป็นของขวัญแล้วก็บอกว่าทำให้แล้วนะ คดีที่ว่าเนี่ยตำรวจเขาสรุปไทม์ไลน์ครับ สรุปไทม์ไลน์การหายตัวไปของน้องชมพู่ ว่าหายตัวไปในช่วง 9 โมงกว่าๆวันที่ 11 พฤษภาคมปี 63 คือปีที่แล้ว มีเวลาก่อเหตุเพียง 38 นาทีครับ จากนั้นก็พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟในเวลา ตอนทุ่มหนึ่งของวันที่ 14 พฤษภา สภาพถูกถอดเสื้อผ้าจับทางขาให้เหมือนกับถูกกระทำชำเรา และใช้มีดหรือของมีคมสับฟันแล้วก็เถือ แล้วตัดที่เส้นผมของศพน้องชมพู่ หมอเขาก็สันนิษฐานว่าเสียชีวิตในช่วงวันที่ 12-13 พฤษภาปีที่แล้ว เพราะขาดน้ำขาดอาหาร ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางแพทย์ ไม่พบบาดแผลที่ทำให้ถึงแก่ความตาย ต่อมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็แถลงข่าวเมื่อ 2 ตุลาปีที่แล้วสรุปว่าน้องชมพู่ ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนเขาด้วยตัวเองได้ แต่มีคนร้ายพาไป ตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐานฮะ รวบรวมหลักฐานจนสมบูรณ์ก็พบข้อเท็จจริง3ประเด็น3อย่างท่านผู้ชมครับ 1. การกระทำของคนร้ายในคดีนี้มีการพาเหยื่อไปทิ้งที่ไกลๆ เพื่อเป็นการอำพรางคดีซึ่งเป็นแผนประทุษกรรมของคนร้าย ที่เป็นคนใกล้ชิดกับเหยื่อ หากปล่อยให้เหยื่อยังมีชีวิตอยู่จะสามารถชี้ยืนยันตัวเองได้ว่าเป็นผู้กระทำผิดดังกล่าว จึงจำเป็นต้องมีการอำพรางคดีเพื่อให้พ้นผิด ฟังให้ดีนะครับ อันที่สองช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปจากจุดเกิดเหตุ พี่สาวของน้องชมพู่ ก็อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุสัก10 เมตร แต่กลับไม่ได้ยินเสียงร้องของน้องชมพู่เลย ทั้งที่อุปนิสัยน้องชมพู่เนี่ยจะเป็นคนหวงตัว หากไม่ใช่คนใกล้ชิดจะร้องเสียงดังทันที อันที่สามที่ตำรวจเขาสงสัย บริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟเนี่ยพบรองเท้า รถแบ็คโฮของเล่นต่างๆตกอยู่ ก็ยืนยันได้ว่าน้องชมพู่เนี่ยเต็มใจเดินขึ้นไปกับคนร้าย มิฉะนั้นแล้วของเล่นก็ดีรองเท้าก็ดีจะไม่ติดตัวน้องชมพู่ไปในจุดที่พบศพ ทั้งสามประเด็นนี่นะครับ ตำรวจเขาก็บอกว่า มีหลักฐานยืนยันได้ว่านายชัยพลหรือลุงพลเนี่ยเป็นคนที่พาน้องชมพู่ ออกไปจากบ้านที่เกิดเหตุเพื่อเดินทาง นะ เพื่อเดินทางไปรับส่งพระด้วยกัน ระหว่างเดินทางไปนั้นได้เกิดเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นจนเป็นเหตุให้ไม่สามารถ พาน้องชมพู่ไปด้วยได้ก็นำตัวน้องชมพู่เนี่ยซึ่งเชื่อว่าหมดสติไปซุกซ่อนอยู่ท้ายป่าไปป่าเป็นป่าท้ายหมู่บ้านแล้วก็เดินทางไปรับพระ นี่คือไทม์ไลน์ที่ตำรวจเขาตั้งข้อสังเกต เมื่อพบกับพระก็เล่าเรื่องราวน้องชมพู่ให้พระฟังในทันทีทันใด ทั้งที่ยังไม่มีผู้ใดทราบเหตุดังกล่าว เมื่อเสร็จธุระนายชัยพลหรือลุงพลก็ย้อนกลับมาก็พบว่าน้องชมพู่เนี่ย ยังไม่เสียชีวิตนะครับ จึงนำตัวน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ จนกระทั่งน้องชมพู่เสียชีวิต เพราะขาดน้ำขาดอาหารในเวลาต่อมา จากนั้นก็เข้าไปจัดการกับสภาพศพโดยถอดเสื้อผ้าจับทางขาให้มีลักษณะเหมือนถูกกระทำชำเรา และก็ใช้มีดใช้ของมีคมด้านเดียวกันสับฟันเถือตัด ไปที่บริเวณเส้นผมของน้องก็นำไปประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ตามความเชื่อของตัวเอง นี่ตำรวจเขาระบุอย่างนี้นะครับ เป็นการปิดบังความผิด สำหรับสาเหตุที่ทำให้น้องชมพู่ถึงขั้นเสียชีวิตนั้นจากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะครับ เขาเชื่อว่าพฤติกรรมเนี่ย เป็นคนร้ายที่โมโหร้ายโดยเฉพาะกับเด็ก มักจะเป็นคนขี้รำคาญเด็กร้องงอแงหรือว่าไม่ได้ดังใจก็พบว่า มีกรณีไอ้อย่างนี้เกิดขึ้นกับเด็กรายอื่นๆอีก นะ เขาก็เทียบเทียมพฤติกรรมให้ฟัง สำหรับกรณีของน้องชมพู่ ตำรวจเขาเชื่อว่าในวันเกิดเหตุผู้ต้องหาเนี่ยมาพบน้องชมพู่ที่บ้านแล้วก็ชักชวนไปเที่ยวเล่นระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่า ที่ห่างไกลออกจากบ้านประมาณสัก900 เมตรเกือบกิโลนะครับ ก็คาดว่าน้องชมพู่เนี่ยจะร้องไห้ตกใจ เนื่องมาจากเด็กเนี่ยกลัวป่าอยู่แล้ว ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยโมโห อาจจะดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างด้วยความพลั้งเผลอ ตำรวจเขาก็ บอกให้สื่อฟังให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวช เขาพบร่องรอยชี้ว่าเด็กร้องไห้ตกใจมาก และเป็นไปได้ที่ถูกอุดปาก คาดว่าคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป แล้วก็นำร่างไร้วิญญาณไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับกับการที่หมาเนี่ยไปดมกลิ่น นะหมาตำรวจนะไปดมกลิ่น ได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ900 เมตร คาดว่าภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กไว้แต่ไม่พบเด็ก เนื่องมาจากน้องชมพู่ไม่เสียชีวิต นะก็สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้าน่าจะเกิดจากการเดินเท้าในระยะไกลก่อนจะถูกนำตัวขึ้นไปบนภูเหล็กไฟและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทีนี้หลักฐานชิ้นสำคัญนะครับท่านผู้ชม หลักฐานชิ้นสำคัญ ได้แก่อะไรครับ ได้แก่ผลการเก็บพยานหลักฐานภายในรถของลุงพล มีอะไรบ้างมีเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นหลังจากเสียชีวิตไปพบในรถลุงพลนะ แล้วก็ผ่านการตรวจ ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน ตำรวจเขาก็ยืนยันว่า หลังจากที่เสียชีวิตนะมีเส้นผมดังกล่าวเข้ามาอยู่ในรถลุงพลได้ยังไงโดยเชื่อว่าลุงพลเองนั่นแหละที่นำเศษผมติดเข้ามาในรถ นี่หลักฐาน เจ๋งเป้งครับ นอกจากนี้ยังพบ เศษผมของคนใกล้ชิดลุงพล ที่ไปตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุโดยคนใกล้ชิดนั้นไม่เคยไปที่เกิดเหตุมาเลย สรุปได้ความว่าน่าจะติดจากลุงพลขึ้นไป ฝ่ายสืบสวนเขาก็พบพิรุธลุงพลตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่การอ้างว่า รู้การหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนอื่นเพราะ ป้าแตนเนี่ยโทรศัพท์บอก แต่เมื่อตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์ของลุงพล นำไปขายต่อแล้ว แล้วใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกับป้าแตน ก็เป็นไปไม่ได้ว่าป้าแตนจะโทรไปบอก เพราะโทรศัพท์ใช้เครื่องเดียวกัน เมื่อสอบถามอีกครั้งหนึ่งก็อ้างว่าจำไม่ได้เป็นข้อสงสัยทำให้ตำรวจเนี่ยเขาจับตามองตำรวจเขาฉลาดเขาเก่ง เมื่อมีหลักฐานเขาก็เลยจับกุม เมื่อจับกุมแล้วแน่นอนก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งในชั้นศาลว่า มันเป็นยังไงคุณต่อสู้ได้ ลุงพลมีสิทธิ์ต่อสู้ ฉะนั้นผมเป็นสื่อผมไม่ปลักปลำผมไม่ใช่ศาลไม่ใช่ผู้พิพากษาผมจะไปตัดสินว่าลุงพลผิดลุงพลโดนแน่ลุงพลคือถ้าผิดจริงอะโทษมันหนักถึงขั้นประหารชีวิต ฉะนั้นตำรวจวันนี้ นะขบวนการยุติธรรมแม้กระทั่งศาลเนี่ย เขาให้ประกันตัว เพื่อให้คุณไปสู้คดีไปหาหลักฐานอะไรมาสู้คดี แต่เขาก็มีเหตุผลว่าคุณอย่าไปยุ่งเหยิงพยานนู่นนี่นั่น จนกระทั่งแม่ชมพู่อยากจะขอตำรวจไปดูแลกลัวจะถูกทำร้าย นะแล้วก็ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเป็นการจัดฉากของลุงพล จัดฉากจริงไม่จริงนี่ก็เป็นเรื่องขบวนการยุติธรรมซึ่งต้องขึ้นศาล นะไปอัยการเสร็จแล้วอัยการส่งศาลยังใช้เวลาอีกนานใช้เวลาอีกนานครับท่านผู้ชม ในขณะเดียวกัน ทนายสิทธาก็วิ่งโร่ไปที่สภาผู้แทนราษฎร ไปยื่นขอให้สส.สิระเจนจาคะมาช่วยสอบตำรวจ บอกตำรวจไม่มีความเป็นธรรมนู่นนี่นะเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นอะไรหรือเปล่ายังไง เรื่องนี้น่าติดตามครับ น่าติดตามรายการบุญรวีตีข่าวก็พยายามจะแคะเรื่องนี้ คุยเรื่องนี้เบื้องหน้าเบื้องหลังเพราะท่านสนใจข่าวนี้ผมก็จะไปคุยไปแคะมาให้ฟังกัน ฉะนั้นรายการบุญรวีตีข่าวจะเป็นรายการที่เสนอข่าวหลากหลายนะครับไม่ใช่ข่าวการเมืองอย่างเดียวฉะนั้นข่าวการเมืองเนี่ยจะโยนไปรายการตอนเช้าคือรายการ ข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์จะเล่นเรื่องการเมืองล้วนๆแต่รายการบุญรวีตีข่าวจะแยกกัน จะเล่นเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรที่สนใจอย่างเมื่อวาน ผมคุยเรื่อง โดนโกงลอตเตอรี่ โดนโกงลอตเตอรี่ มันเป็นเรื่องที่โดนโกงจริงๆครับของนักมวยชื่อดังท่านก็ฟังไปแล้วว่าเบื้องหลังเป็นยังไงจะได้ระวังนู่นนี่นะวันนี้ก็ต่อเรื่องลุงพลพรุ่งนี้จะมีทีเด็ดเรื่องอะไร ติดตาม บุญรวีตีข่าวกันช่วงบ่ายๆทุกวันครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งขอบพระคุณจริงๆพรุ่งนี้พบกันใหม่ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ